วิธีการทำเกี๊ยวทานตะวันทอดไปดูกันเลย เราก็มาเตรียมฮอทดอกกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีแผ่นเกี๊ยวไว้สำหรับห่อค่ะ
จากนั้นก็นำแผ่นเกี๊ยวมาพับครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการตัดเกี๊ยวให้เป็นเส้นๆนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ เพื่อที่เวลาทอดจะให้มันบานออกมาเป็นดอกทานตะวันที่เราต้องการนะคะ เราก็ตัดไม่ต้องถี่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดง่าย หลังจากนั้นก็นำฮอทดอกนะคะ เข้ามาห่อเข้าไปกับแผ่นเกี๊ยวนะคะ แล้วก็ม้วนๆเข้ามาให้เป็นกลมๆให้คล้ายกับรูปของดอกทานตะวันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะก็เสียบไม้ ไม้หนึ่งเนี่ยเราจะเสียบสามชิ้นนะคะ เพราะว่าเราขายสามชิ้นห้าบาทค่ะ อันนี้ชิ้นที่สอง เพราะว่าเราลืมถ่ายตอนที่เสียบชิ้นที่สามนะคะ หลังจากเสียบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้า เป็นเกี๊ยวดอกทานตะวันทอดนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดนะคะ ตอนทอดเราก็ต้องคว่ำหน้าลงนะคะ แล้วก็น้ำมันร้อนๆ เพราะว่ามันจะทำให้เกี๊ยวอ่ะบาน แต่ถ้าเราหงายอ่ะมันก็ทำให้เกี๊ยวหุบนะคะ มันก็จะไม่สวย อ่า เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวทานตะวันทอดจ้า ถ้าทำไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของการทำเกี๊ยวดอกทานตะวันทอดจ้า